สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆรวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับและสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวข่าวลือนะครับระหว่างเจนนี่ BLACKPINK แล้วก็ V จาก BTS นั่นเองแต่ว่าในครั้งนี้นะครับชาวเน็ตเนี่ยได้มีการกลับมาพูดถึงอีกครั้งโดยได้มีการพูดถึง G DRAGON เนี่ยเข้ามาเกี่ยวโยงกับเรื่องนี้ด้วยนอกจากนั้นนะครับชาวเน็ตเนี่ยยังแสดงความคิดเห็นกันด้วยว่าเรื่องนี้ทำไมถึงเงียบมากๆเลย DISPATCH นั้นไม่ได้ออกมาเล่นข่าวนี้เลยทั้งๆที่เป็นข่าวลือเกี่ยวกับการเดทตามปกติแล้วเนี่ย DISPATCH ไม่เคยปล่อยเรื่องราวแบบนี้ไปเลยยิ่งเป็นเรื่องของศิลปินไอดอลที่มีชื่อเสียงโด่งดังขนาดนี้ DISPATCH นั้นเงียบผิดปกติมากๆเลยต้องเท้าความมาก่อนตั้งแต่ตอนแรกนะครับที่มีรูปหลุดปล่อยออกมาจากแฟนคลับเนี่ยหลายๆคนเนี่ยเกิดความเข้าใจผิดไปกันมากเลยแล้วก็เดากันไปต่างๆนานาว่ารูปที่ถูกปล่อยออกมานั้นเป็นรูปของวีแล้วก็เจนนี่แต่ว่าก็ได้มีการออกมาแก้ข่าวแล้วนะครับว่ารูปนี้นั้นไม่ใช่ทั้งวีแล้วก็ไม่ใช่ทั้งเจนนี่และต้นโพสต์นะครับก็ได้มีการลบรูปนี้ทิ้งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมกับออกมาชี้แจงว่าเขานั้นไม่อยากให้ทุกคนเข้าใจผิดว่าคนในรูปนั้นเป็นวีแล้วก็เจนนี่จริงๆหรือเปล่านะครับก็เลยได้มีการออกมาชี้แจงแล้วก็ลบรูปนั้นทิ้งไปประเด็นนี้นะครับแฟนๆเนี่ยก็เข้าใจแล้วก็หายกันไปแล้วแต่ว่าก็ยังมีเรื่องราวอื่นๆที่ชาวเน็ตเนี่ยผุดขึ้นมาอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของต่างหูนะครับที่วีเนี่ยใส่ไปสนามบินและแฟนๆนั้นเนี่ยก็สังเกตเห็นว่ามีความคล้ายคลึงกันมากๆเลยกับต่างหูชาแนลที่เจนนี่ใส่ถ่ายแบบนะครับแล้วก็นำเรื่องราวนี้ออกมาพูดกันอีกครั้งจนทำให้เรื่องนี้นะครับเกิดเป็นประเด็นแล้วก็เป็นกระแสให้คนเนี่ยสนใจขึ้นมาอีกรวมไปถึงชาวเน็ตบางส่วนก็ได้มีการถามไถ่นะครับไปยัง G DRAGON ที่มีข่าวว่ากำลังเดทกับเจนนี่อยู่หลายๆคนเนี่ยก็ถามหาว่าทำไม G DRAGON นั้นถึงไม่ออกมาพูดอะไรเลยรวมไปถึงเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ G DRAGON หรอทำไมดูเหมือนเขานั้นไม่รู้สึกอะไรยังมีที่รุนแรงมากๆเลยนะครับที่ชาวเน็ตบางส่วนเนี่ยตั้งข้อสงสัยว่าเจนนี่นั้นแอบนอกใจ G DRAGON หรือเปล่าแล้วก็ไปคบกับวีทำให้ทั้งคู่นั้นจะต้องเลิกรากันไปนะครับถือว่าเป็นการตั้งข้อสงสัยที่ค่อนข้างหนักเลยสำหรับชาวเน็ตบางส่วนและนอกจากนั้นนะครับยังมีการตอกย้ำขึ้นมาอีกเมื่อ DISPATCH นั้นเนี่ยไม่ได้ออกมาเล่นข่าวนี้เลยเพราะว่าหลายๆ ครั้งนะครับที่มีการปล่อยข่าวลือเกี่ยวกับการเดทของคู่ไอดอลชื่อดังเนี่ยก็จะมาจาก DISPATCH เป็นส่วนใหญ่แฟนๆแล้วก็ชาวเน็ตเนี่ยก็เริ่มสงสัยว่าทำไม DISPATCH ยังไม่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้อีกทั้งยังมีในเรื่องของค่ายของทั้งคู่นะครับที่นิ่งแล้วก็เงียบมากๆ YG เนี่ยออกมาพูดเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นส่วน Big Hit เนี่ยไม่ได้ออกมาชี้แจงประเด็นนี้ให้แฟนๆเนี่ยได้รับทราบเพิ่มเติมเลยก็ยิ่งทำให้แฟนๆบางส่วนนะครับตั้งข้อสงสัยและก็ยังคงพูดถึงเรื่องนี้กันอยู่แถมในล่าสุดนี้นะครับยังมีชาวเน็ตเนี่ยนำรูปภาพของ V BTS แล้วก็ Jennie BLACKPINK นะครับมาพูดคุยกันต่ออีกด้วยโดยทั้งสองคนนะครับได้มีการเคลื่อนไหวใน Instagram ส่วนตัวของตัวเองแฟนๆและก็ชาวเน็ตนะครับจับสังเกตเห็นว่าทั้งสองคนนั้นกลับมาเคลื่อนไหวใน IG ส่วนตัวอีกครั้งในเวลาที่ไล่เลี่ยกัน และก็ได้มีการโพสต์รูปนะครับเป็นรูปขาวดำเหมือนกันอีกด้วยวีเนี่ยได้มีการอัพรูปลงใน Instagram ทั่วไปเป็นโพสต์นะครับแต่ว่าของ JENNIE นั้นเนี่ยได้มีการอัพ IG Story ซึ่งทั้งคู่นั้นใช้ภาพขาวดำเหมือนกันแต่ดูเหมือนว่ารูปของ JENNIE ที่ใช้อัพใน Instagram Story นั้นจะเป็นรูปที่ถ่ายแบบให้กับ Rolling Stone นะครับและก็ดูเหมือนว่าจะเป็นการโปรโมทนิตยสารซะมากกว่าสำหรับวีนั้นเนี่ยก็เป็นรูปที่เหมือนใช้ในการถ่ายแบบหรือว่ารูปในอัลบั้มนะครับไม่ได้เป็นรูปถ่ายที่ทั้งคู่เนี่ยไปเที่ยวด้วยกันหรือว่ามีอะไรที่สามารถเชื่อมโยงกันให้เหมือนกันได้เลยแต่ว่าชาวเน็ตนั้นเนี่ยก็เก่งกันจริงๆนะครับมีการเชื่อมโยงด้วยภาพขาวดำแล้วก็บอกว่าทั้งคู่นั้นกำลังพยายามเปิดตัวให้พวกเรารู้กันอยู่หรือเปล่าโดยการลงรูปภาพขาวดำเหมือนกันในวันเวลาที่ไล่เลี่ยกันแถมยังกลับมาเคลื่อนไหวใน IG เนี่ยพร้อมๆกันอีกด้วยหลังจากที่มีการพูดคุยกันของชาวเน็ตบางส่วนนะครับในเว็บบอร์ดของเกาหลีมีคอมเมนต์มากมายหลายคอมเมนต์เลยนะครับที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้กันอย่างชาวเน็ตนะครับก็ได้คอมเมนต์เอาไว้ว่านี่มันผ่านมานานมากแล้วนะทำไมทางค่ายนั้นยังไม่ออกมาพูดหรือสรุปอะไรให้พวกเราเข้าใจสักทีทำไมถึงปล่อยให้เรื่องมันยาวและคาราคาซังแบบนี้ฉันอยากให้ทางค่ายออกมาพูดสักทีทุกอย่างจะได้จบลงอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับก็ได้บอกเอาไว้ว่าปกติ DISPATCH ไม่เคยเงียบแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นคู่ของใครก็ตามแต่ว่าทำไมเรื่องนี้ DISPATCH ไม่เคลื่อนไหวอะไรเลยหรือเพราะว่าเป็น V จาก BTS หรือเปล่าอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับได้บอกเอาไว้ว่ามีมากมายหลายคู่ที่ DISPATCH นั้นพยายามเปิดเผยความลับข้อมูลการเดทแต่สำหรับคู่นี้ DISPATCH นั้นไม่ได้มีการเปิดเผยอะไรออกมาเลยเป็นไปได้2อย่างนั่นก็คือทั้งคู่ไม่ได้เดทกันจริงๆและอีกอย่างก็คือ DISPATCH ไม่อยากยุ่งด้วยคอมเมนต์ต่อไปนะครับก็ได้พูดถึง G DRAGON เอาไว้โดยได้บอกเอาไว้ว่าทั้งคู่ JENNIE และ GD ไม่ได้คบกันอยู่จริงๆหรอฉันเห็นข่าวว่าเขาทั้งสองคนมีทั้งสร้อยข้อมือคู่รักและไปไหนต่อไหนด้วยกันทำไมตอนนี้ถึงมีข่าวเดทระหว่าง JENNIE กับวีออกมาได้เรื่องนี้เป็นยังไงกันแน่ใครสามารถสรุปได้บ้างอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับได้บอกเอาไว้ว่าหรือว่าวีกับ JENNIE คบกันจริงๆและ JENNIE กับ GD ก็เลิกรากันไปได้สักพักแล้วและเริ่มเปิดใจใหม่คบกันอีกครั้งกับวีเป็นแบบนั้นจริงๆหรอฉันไม่อยากจะเชื่อเลยทำไมมันช่างรวดเร็วและนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีคอมเมนต์อีกมากมายเลยจากทั้งแฟนคลับในฝั่งของ JENNIE เองแล้วก็ฝั่งของวีเองด้วยนะครับที่มาคอมเมนต์พูดถึงตัวศิลปินที่พวกเขานั้นรักแล้วก็ไม่อยากให้มีข่าวลือเกี่ยวกับการเดทออกมาแบบนี้ซึ่งถือว่าในเรื่องนี้นะครับยังไม่ได้รับการยืนยันมาเลยและแฟนคลับบางส่วนเนี่ยเราก็ยังไม่อยากให้ไปตัดสินศิลปินนะครับการคบกันเนี่ยไม่ผิดจริงๆยังไงเนี่ยก็ต้องรอยืนยันกันก่อนนะครับแต่ก็ถือว่าตัวศิลปินทั้งวีแล้วก็ JENNIE นะครับโดนแฟนคลับบางส่วนเนี่ยต่อว่ากันหนักอยู่เช่นกันบางคนถึงกับบอกว่าวีนั้นเนี่ยไม่รักแฟนคลับไม่ให้เกียรติแฟนคลับเลยที่หนีไปมีข่าวเดทแบบนี้แล้วก็ไม่แจ้งให้แฟนคลับทราบพร้อมยังปล่อยให้คาราคาซังอยู่แบบนี้บางคนนะครับก็บอกว่าวีนั้นคงอยากจะบอกกับพวกแฟนคลับว่าอย่ามายุ่งเรื่องส่วนตัวของเขาให้ก้มหน้าก้มตาสั่งซื้ออัลบั้มแล้วก็สนับสนุนเขาต่อไป ส่วนเขาจะมีความรักกับใครรูปแบบไหนก็ตามอย่าพยายามเข้ามายุ่งเรื่องส่วนตัวเลยซึ่งแฟนคลับในส่วนนี้นะครับหลายๆคนก็ออกมาตอบโต้เหมือนกันว่าอยากให้ใจเย็นๆแล้วก็อย่าเพิ่งคอมเมนต์อะไรแบบนั้นไปอยากให้สรุปเรื่องราวทุกอย่างออกมาก่อนไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับศิลปินแต่ละคนเนี่ยก็ต้องรักแฟนคลับของตัวเองอยู่แล้วและก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้นะครับเรื่องราวนี้เนี่ยกำลังจะเริ่มกลับมามีการพูดถึงอีกครั้งจากชาวเนติเซนเกาหลีที่ติดตามเรื่องนี้อยู่แล้วก็อยากรู้นะครับว่าความจริงแล้วเป็นยังไงกันแน่ถ้าหากใครเนี่ยเป็นแฟนคลับของทั้งสองคนนะครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยสำหรับคลิปนี้นะครับOMK KPOP ของเราก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องของเราไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ